สวัสดีครับพี่น้องป้อปายสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานพาสวบตรวจตลาดครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่ตลาดโพชัยเทศวรหนองคายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตื่นแต่เช้ามาตลาดเช้ามาหาแบบอาหารบ้านป่าบ้านดงมากิน อ๋อปกติก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขอนขาวครับพี่น้องเอาไปแกงใส่ผักหวานนะครับ ถุงละ50 บาท
ก็รอค่ะ
อันนี้มันเบอร์รี่ครับผม บักม่อนครับจานละ20 บาท
ถ้าที่ออกมาขายของยังเบิ่งเนาะมันกินแต่บกกุ้ง
นี่ครับมื้อนี้แม่ค้าเพิ่นก็มาขายโอ้ยเบิ่งเนี่ยไข่มดแดง
นี่แล้วได้ดิ
อันนี้ก็
ดอกแค่หน้า
ดอกแคนา
มาน้องไข่กับบ่บอก
โอ้ยข่อยบอกอยู่ข่อยมาแต่หมู่บ้านพุ่น นี่ครับก็จะเป็นผักพื้นบ้านนะครับ
ไปกับเบิ่งแล้วกินแล้ว ตำกินบ่แซ่บคือเราซ้ำ
อันนี้ก็มี หนอนั่งดิน
เพราะว่ามันแรงอีสานมาเบิ่งเนี่ยแล้วเอาคักดา
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่นอ่ะเขาเจ้าโซกันนะ
ตัวกินคือรอเหรอวะ
ขอบคุณครับ กบ ไปขัวมาเองบ่
ไปอีสานแรงไม่มีน้ำกินน้ำใช้เหรอน่ะ
เออ อันนี้จะเป็นบักพริก นี่มันเป็นบักพริกอยู่ อันนี้ก็เป็นปิ้งปลาขาวครับ
คนไทยเอาผักโคตร
คนก็เอาคือกัน
เอาแม่นอีสานพาสวดบ่น่ะ แม่นบ่
แม่นครับเบิร์ดโต
เจ้าทุกมือมาเพิ่นเบิ่งตัวกินดูมา
ปิ้งปลาขาวตะหักที่นี่
กินข้าวปุ้นซะกินตำบักหุ่งอีกบ่
ไปซื้อมาซื้อบักพริกไปตำบักหุ่งอะไรนี่ก็ได้ นี่ปีกล้วยตานีครับ
เห็นแต่เถียง
ตัวจริงหล่อมาก
ขอบคุณครับ
ครับโอ้ยหล่อมากเลย
เนี่ยตลาดก็เปิดซุมือพี่น้อง มีซุมือแบบอาหารตามฤดูกาล บ่แม่นฤดูกาลก็มีเห็นบ่นี่บอกแอปเปิลก็มี อุ้ยบ่แม่นเล่นๆนี่นี่ ของหลายแท้ ตลาดใหญ่เนาะ นี่ทางนี้ก็มี ผักขมผักขมแบบธรรมชาติได้นี่เห็นบ่นี่แม่งกินอยู่นี่ ปลาแดกก็แห้งแซ่บเนาะแม่เนาะ บื้ย ปลาแดกเฮ็ดเองแม่นบ่ครับปลาแดกปลาร่วมเนาะ นี่ ถ้ามีก็มีข้าวหลามอีกแล้วครับบ่ต้องปอกเลย เพิ่นปอกให้แล้ว ข้าวหลามผักแกงขี้เหล็กมีสุดครบเลยมีหนังมีผักขี้เหล็ก มีผักหวานด้วย แมงกีนวลก็มี ทางนี้ทางด้านนี้ก็ขายส้มผักพี่น้อง
ส้มผักทางนี้เด้อจ้า
ส้มผักเป็นระบอแม่นี่
ยังไม่ทันได้เต็มที่ปานใดลูก
อ๋อบ้านเป็นติ นี่ข่าพี่น้องปอกเรียบร้อย
จ้ามีทั้งข่าทั้งปลา
ผักหวานก็งาม ปลายังนี่แม่
อันนี้ปลาปีกไก่ปลาเนื้ออ่อนอันนี้ชะโด
ปลาเนื้ออ่อน ปลาชะโด
อันนี้ปลาตอง
นี่ปลาตองตัวบักไงหนึ่ง
ปลาคอเยอะ
ปลาข้อเยอะเหรอ
คอเยอะเลย
ก็ขายกล้วยครับพี่น้องกล้วย เอาไปทอดก็ได้กล้วยทอด เอาไปกินก็ได้ไปห่อขนม ข้าวต้มก็ได้เนาะแม่เนาะหวีเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้อยู่25 บาทอันนี้20 บาท
20 บาทกับ25 บาท ค่ะทางนี้กำลังคึกคักมัดผักเลยนี่เห็นมั้นี่ จ้าจ้าที่ท่าอยู่จ้าแม่ นี่อันนี้เป็นผักซี่เอาไปกินกับ หอมป้อมนี่เอาไปกินกับข้าวปุ้นเศร้านี่แซ่บ แม่ค้าก็กำลังมัดนี่อันนี้แห้งคากนี่
ครับ ผักริมโขงเด้อ
เนี่ย กินข้าวกับปุ้นเศร้าแบบป้อมใส่ป้อมใส่เนาะ แบบคนหลายพี่น้องว่าจับใจใส่ซอย เนื้อไปออมพวกอยากกินบักเงาะได้ป่ะนี่
กินนั่นกินนี่เนี่ยแต่พวกลงไง ตำข้าวปุ้นข้าว
อยากกินบักเงาะหนองคายได้ป่ะนี่ นี่ครับท่านี้ก็เป็นขายปลา มีปลาเนื้ออ่อนนะครับ มึง กุ้งเต้น มันสิเต้นบ่ล่ะเขาซื้อไปนี่
อันแมน
มันสิบ่สลบบ่
อันที่จังเคยเห็นในโทรศัพท์แมนบ่เนี่ย
เอื้อยเศร้าให้เบิ่งแน่
เอาเท่าไหร่คะ
โอ้ยขายจังใดเนี่ยครับ
ขีดละ40จ้า
ขีดละ40ไปใส่มาแต่เช้านี่บ่
แมน นะเอาร้อยนึง
บื้ย
หน้านี่มันอ่อนสิแล้วมันขึ้นหน้ามามันอยากตายอยู่
โอ้
หน้าหนาวหน้าหนาวสูง
แต่นะมันจะงามเนาะ
แมนสวยจะกัน
แต่นี่ก็งามคือกัน
จ้า
ทางนี้กับกี้เขาครับกี้เขา ข้าวจี
จ้าจ้าจ้า
ข้าวจีสดๆถ้าเจ้ากำลังเลี้ยงเห็ดเพาะอยู่ เห็ดเพาะเฟี้ยง ก็เห็ดขอนขาว ตลาดใหญ่ด้วยนี่เบิง ผักหลายหลายพี่น้องเบิงนะ ผักบัว ผักอีตูได้ยังไปกินเนาะ
หลายอย่างอยู่ค่ะ
หลายอย่างอยู่ค่ะ นี่อันนี้มันผักอย่าง
เออเห็นแล้ว รอนะ
ผักอีตูบ่แม่เนี่ย
โหระพาขาวค่ะ
หือ
สะระแหน่ขาว
เป็นจะป้อมใส่ ข้าวปุ้นเถอะ สะระแหน่ขาว
ขาว
เป็นจะแซ่บแท้ เพิ่นปลูกเป็นสวนแล้วก็หยุมๆมาขายเลยเป็นบ่
เออก็ตัดมาขายเลยแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็เป็นกะเพราพี่น้องกะเพรา
โอ้ย
โอ้ย FC ข่อยคือพี่ตะวัยรุ่นเถอะว่า ทั้งนี้ก็กำลังปอกบักมี่แต่เช้าๆพุ่น
บอกมี FC พี่แต่ไม่หนุ่มเนาะ
ตลาดเปิดจักโมงแม่
ตลาดเปิดตั้งตี 2:30
ตี 2:30ฮอดสวยๆพุ่นละติ
4 โมง 5 โมง
อ๋อ ผู้ใดเบิดก่อนกับเมื่อก่อน ทั้งนี้ก็ขายบักแตงครับ แตงจากสวน ทั้งนี้ก็ขายผัก นี่ผักอันนี้กินกับบนแซ่บแซ่บเด้อนี่เด้อ ผักกาดหิน แม่นอยู่ดิ อานนท์ซื้อให้หน่อยดิ มีเงินเศษไหม อันนี้มันสีข้าวๆดอกพี่น้องนี่ ข้าวตองข้าวอีหลีดิ แต่ผู้ใดกินบ่เป็นนี่ข้าวแห้ง ทั้งนี้ก็ขายยาสูบ ทั้งนี้ก็ขายสุแนว ขายบักหมาก อย่างนี้แม่แนวอ้อยไฟบ่
สีเสียดลูก
อ๋อสีเสียดนี้บอกเห็นอู้บ่ได้ยินโดนเลยได้สีเสียดสำหรับผู้ใดมักยำนะครับ ยำหมาก นี่สีเสียด อันนี้สำหรับผู้ใดมักเคี่ยวหมากวันเถาะ มีครบสุอยาง บักเอือมี นี่อันนี้ก็เอาอีกนี่ ผักใส่มาเท่าใดนี่ครับ นี่5 บาทเอาเนี่ย เออนี่เด็ นี่ครับร้านนี้ก็ขายโอ้สุอันสุแนว กะเพราก็มีผักอีตูก็มีโหระพาก็มีแม่ค้าก็สวย
ใครเนี่ย
จักน้อยสวยกว่านี้ตะเว้นขึ้น
น้องจะกินกาแฟยี่ห้อใด จ้า
เก้านี้มาถึง
ไทยละเด้แล้วไทย
เอานี้มาหน่อยด้วยดินิดเอาด้วยด้วยจ้ะ
ซื้อหยังนี่ครับ
ต้นหอมจ้ะ
อ๋อต้นหอม ทั้งนี้ก็ขายเครื่องเทศ เครื่องเทศบ่ต้องไปวัดก็ได้ครับทั้งนี้ ขายเครื่องเทศเนาะนี่ ยอดคาวเอาไปลวกกินกับปนกับแจวนะครับ
ลวกแล้วก็กินแล้วก็ลวก
นี่กระซ้ายนี่ กระซ้ายโอ้ยเอาไปใส่ข้าวปุ้นเนาะ
ข้าวปุ้นกินแน่
แซ่บ
แซ่บค่ะ ข้าวกี้ทอดมีหม่องเดียวในเมืองหนองคาย
อ๋ อของแปลกป่ะนี่
คนรอแม่คนรอ เออ อีสานพาสวบ
อันนี้ข้าวจีท่าไข่
เขากี่ใครจะแซ่บ
นี่ ข้าวจีทอด
เออ
บ่ต้องจิ้มยังเลยบ่
มีหน่อยหน่อยเอาแม่เลี้ยง 10 บาท
อ๋อกินได้ดอกกินได้ดอก
ละแม่เลี้ยง10 บาทเด้อแม่เลี้ยง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับแม่ยกเรื่อง 10 บาท
แม่เลี้ยง อ๋อ แม่มักปาก แม่มักปากโตแม่มัก
อร่อยเนาะ
เออ
10 บาทก็อิ่มเลยอ่ะ
แมนแซ่บ
มันแน่น
มีหมองเดียวในเมืองหนองคายด้วยนะ
มา
มีหมองเดียวในเมืองหนองคาย แม่มันลักเอาสูตรเขาอยู่นี่เขาบ่อยแค่เคือมันลักเอาสูตร
มีหมองเดียวในเมื่อหนองคายเพราะว่าหมองอื่นเขาเจ้าย่างอันนี้ทอด
แมนแมนแซ่บ
อร่อย
แซ่บ
ชอบ นั่นกินกับเจ้าบองแล้วก็คือ
เออแมน
นี่ทั้งนี้แม่เขาเจ้าขายบักพริกบักนาว
ทั้งพี่ทั้งพี่อาคารนี่
บักพริกบักนาวบักฮุงมีเบิดผักบุ้ง มือผักบุ้งงามครับ ผักบุ้งสวยมากแล้วแม่เนาะ
สวยอยู่
คนจักสวยบ่สวยแม่ตื่นตั้งแต่ตี 2คุณ
ตี 3
ตี 3ฮอดเที่ยงเลยบ่แม่
แล้วแต่ล่ะเอ้ยเรื่องสิได้ขายมือก็ได้เมื่อนั่นแล้วแต่
มื้อใดขายดีก็อยู่ขายบ่ดีก็เมื่อ
อยู่ค่ะคือบ้านล่ะ
ครับ ครับ นี่ทางนี้ก็ขายบักมี่แต่เช้าๆพุ่นพี่น้องมาซื้อน้ำเหล้าเนี่ย
เป็นจังได เรียนได้เจียนดีไหมน่ะ
ขายบักมี่ขายแจว
FC กำลังถ่ายรูปอยู่นะ
จ้า ทางนี้ก็สายบัวไหลบัวพวกเนี้ยบุญ
รอไปอยู่ได้โทรศัพท์ไว้ แกออกโทรศัพท์จะได้เห็นว่า
สายบัว
รอกันในโทรศัพท์เด้อ แล้วต้องกิน แล้วบอกเป็นคน
อันนี้ก็หอยเล็บมาบ่เนี่ย
มาเวลาเราบอกเด้อ
หอยไส้บ่ บ้านข่อยเอิ้นหอยเล็บม้าเนาะ
รูปไปอยู่
โซกันทั้งนี่
ไปมาเห็นในโทรศัพท์คือบรอป่านนี้
เอาบ่
ป่านนี้คือรอเนี่ย
บักพริกเผ็ดบ่นี่
โอ้ยซิมบังจ้ะ
เอาแม่นบ่
ไม่ขี้หีซิมนะ
ได้บักพริกยังเราได้บักพริกยัง
ในโทรศัพท์
แม่บักพริกขายจังไดนี่
โลละ50จะถูกมากสวนมาเอง
เออเอาถุงนี่ก็ได้
ถุงนี้20เอง
เอามันคือบ่สีแดง
อันนี้สีแดงเห็ดผัดกะเพราแซ่บ
แม่ผสมกันได้บ่
ได้
เอาถุงแบบนี้แต่ว่าผสมกันสีสองสีนี่
สองอย่าง20
โอเคครับ
ผู้สาวคนไหนเขาหน้าในไทยกันก็ได้
นี่ จ้านี่ขายข้าวโพดครับพี่น้อง ข้าวโพดข้าวกล้ำก็มี ข้าวกล้ำอันนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลแมันบ่แม่
ใช่ค่ะนี่ใช่จ้า
อ่ะนี่เดี๋ยวข้าวเหนียวได้แล้วเอาสองห่อบ่ เออกินข้าวกล้ำนี่ล่ะมื้อนี้
เท่าไหร่ครับ
10 บาทอ๋อ40 บาท ครับพี่ดาแดงบักมี่ ห่วยคือมีแต่แนวเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้
จ้า
สิบ่ได้เอาบักยมไปตำซะบ่
บักตาลจ้าตาลอ้อยมันแหนมค่ะ
เอาอันนั้นบักหยังนั่นบักยางบ่นั่น
ค่ะ นี่บักตาลอันนี้แหนมอันนี้บักไอ้ม่อนไข่
นี่มีครับ บักมีบักย่อม
ขาวมะนาวโฮ
บักเฟี้ยงก็มี อันนี้ก็เป็น ลูกท่อบอกเขาเอิญ
มอนไข่
ม่อนไข่อันนี้ได้บัน
มอนไข่น้อย
คือกันแต่ว่ามันชนิดน้อย
อันใหญ่อันเล็กค่ะ
อ๋อ
เอาที่บอก
หักกระดอกเว้ย
เฮ้ย
ร้านนี้ขายบักฮุงอย่างเดียว บักฮุงหวานป่ะแม่
หวานอยู่ครับ
อานนท์จะกินบักฮุงหวาน
อันนี้ก็หวานด้วยนี่กินมะเนี่ย กินมะเนี่ยมาขนุนเขาเนี่ย
อ่ะ
ถือตังค์กันบ้างเนี่ย
ถือ
ไปซิม
เนี่ยเราให้ซิมบักมี่
มี
โอ้แซ่บอีหลีแซ่บนั่นเนาะ
ย้ำอย่างมาทายเลยเนี่ย
นี่แล้วกำลัง ผลิต
กฐิน
ในกฐิน ยุคเทพหายากยากเลยนี่ ไปหามาแล้วเขาก็มาปอกบ่แม่ ขายจังใดบ่เนี่ย
ขายเป็นถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาท ทางนี้ขาย แม่ยังก่อนคือผมลืมซื้อ
อันนี้กายศาสตร์จ้ะ
กายศาสตร์บ่ สอบจักบาทนี่แม่
50 บาท
50 บาท
นี่คือมาหอดน้อง
เอาเนี่ยไปกินนั่นแก้เผ็ดบักฮุง ข้าวเมาก็มี
อีสานพาสวบ
จ้า
เท่าไหร่ครับ
50 บาท ขาด
ค่าน้ำยุ่นลูก
ปอเปียะจริงครับ นี่ เศร้าเถอะแล้วเนาะ
เอาเลยครับขอบคุณครับ ผมไม่ค่อยถนัดเท้าครับ
อร่อยเวอร์
อร่อยไหม มาได้ไงอร่อยมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เที่ยวเลยค่ะ
แม่ค้าต้องให้กินปอเปียะ บังเขาลาพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจคักมัดละเท่าไหร่แม่
มัดละ100ลูกหล่ะ
มัดละ100
กระบอก5กระบอก
เอา100ครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม นี่ลูกค้าประจำเรา
น่ากินเลย
ลูกเอาขาวเอาดำผสมกันมา
สมครับผม
โอเค จ้ะ ตรง
ตรงปลาคบกังนี่เพียง ดูดิปลาเข็งน้อย ปลาเข็งหน่อยพี่น้องดูดิ เอาไปหมก นี่ทั้งนี้กับเป็นอาหารพื้นบ้านแต่ว่า บักเขือเครือเรางามงามเอาสัก20ไหม
เออเขือสวยด้วย
เออบักเขือเครือ20 บาท นี่เป็น บักฮุงบักแตง บักแข้งทั้งนี้ก็จะเป็นแบบของแห้งแน่ ของมาแห้งแน่ อันนี้ก็เป็นโรงงานผลิตบักพร้าว
เอาแม่
โรงงานกะทิบักพร้าววะนี่
จ้าขอบคุณนี่
จ้า คนรอด้วยเนี่ยยาย
มีทุกอย่าง
กะทิบักพร้าวสดๆ
น้ำมะพร้าวอ่อนกับสด
อุ้ยคืออยากกินอยากกินอยากกินเอาเย็นๆแบบชื่นใจเลย
โอ้ยแท้ว่าแท้ว่า
น้ำบักพร้าวสดๆพี่น้อง
ดูทั้งหมดเลยนะ
ได้จ้า
ไม่มีการถือ
บ่ซิมบ่รู้ว่าของหนองคายเฮามันเป็นจั่งใด
อาวุธเลย
ของแท้100%
สดสะอาดจากต้นใหม่ๆไม่ใส่น้ำตาล เนาะ
เราก็ใน TikTok นี่น่ะของแท้เลย ค่ะค่ะ แม่นอีหลี แล้วรอ แล้วคนรอ
แล้วรอนะคะ รู้จักที่หน้าทายให้นะคะ
เอาโลกไปหาละ
อุ้ยผู้ใดสิบ่รู้
เออ
ขอบคุณครับ นี่เห็ดหูหนูธรรมชาติได้พี่น้องนี่ หูใหญ่ครับ
คนรอนี่เท่าไหร่ก็ขาย
บักนาว ของน้าของแท้เด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เออของแท้
นี่ โอเค
เอาน้ำลูกสาวป่ะ
อันนี้ก็ขายกล้วย
แหมเมื่อกี้มึงเอาเปิดดู
อันนี้พริกเผ็ดไหมครับ
เผ็ดค่ะ
เอาเผ็ดอยู่ติ
เผ็ดจ้ะ
ซิมเบิงที่ละติ
ลองชิมเลย ชิมฟรีเด้
แนวนี้ได้กินใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนี่
แม่นค่ะกินกับก๋วยเตี๋ยว
นี่ในคลิปน่ะไม่รออย่างนี้นะ
ครับ
จริงรอแล้วเด็ก
ขอบคุณครับ อันนี้ก็ขายกล้วย
เก่งเก่ง
หวีละ20 บาท
เอาไหมเอาไหมเอาไหม แม่ชอบดู
ขอบคุณครับ
ตอนเช้ายังเปิดดูไอ้คลิปไม่นานมีไข่มดแดงไข่
โอ้กินเยี่ยมเลย ครับ ขอบคุณครับนี่ ฟักห่อ นี่ร้านเศรษฐกิจร้านหนึ่ง ตำเบิดมือ
มาตำให้หนูก้อนได้นี่แหละแล้วค่อยไป เพื่อจะได้ออกใน TikTok ดังๆไง
ปนปลา ซุปหน่อไม้มีเบิด มาตำบักฮุงใจเศร้าเถอะ
โอ้ตัวจริงคือรอแท้
ขอบคุณครับท่านนี้ก็ขายปิ้งปลาดุก ปิ้งซูแนว ปิ้งสดๆเลย นี่ก็ข้าวจี้ครับ
ให้แวะไปดูปลา
เคียนหน่อไม้ อยากขายผักกันจองพี่น้อง งามงามเนี่ย กำเท่าไหร่นี่แม่
กำละ10 บาทจ้ะ
10 บาทกรอบๆจากห่วยเลยมันเถอะ ทางนี้กระดอกแค่ครับ
นะครับขอถ่ายรูป
ได้ครับ ก็เลยเป็นดาราเลยผม พอดีผมมัน เบิ้งหุ่นแม่แล้วได้บักบวบไปแกงพุ่น คือบ่เอาเห็ดขอนขาวไปนำ แม่เปิดร้านอาหารบ่ ร้านอยู่ไสสินำไปกิน VS
จ้า
ขายอาหารพื้นบ้านนี่บ่
จ้าขายหมดทุกอย่าง
อ๋อ คือบ่ให้ลูกน้องมา มันสิซื้อของมาถูกใจติ
เอาขึ้นก่อน ยายขาสั่นยายต้องขึ้นก่อน
อ่ะ
สารผ้าสวดตัวนี้
ไปส่ง
โอ้ยไปส่งเนี่ยเอามาใส่
เฮียนอยู่ไส
ฮะ
ไกลอยู่บ่
บ่ป่าบ่ไกล
เอาบัดนี้ไปบัดนี้ จะทิมแควเด้อล่ะ
แถวมันแพงมา
แขวแห้งๆอยู่แล้วว่ะ ไปแล้ว ขายหวกครับ โอ้ยเอาปลาอันปลาดุกอีหยังคือบ่เคยเห็นแม่ ปลาดุกหน้า อ๋อ จานละร้อยละร้อยละร้อย เยี่ยนซับก็เรียบร้อย ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสี่ยมบ่แม่นปลาเสี่ยม ตลาดโพชัย เรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้ย่างเลาะตลาดโพชัยตลาดเช้าโพชัยเนาะแม่เนาะ
เออจ้ะยายหนูยายหนูได้เกลียดหนูเด้อ
เปิดซุมื้อตั้งแต่ เอาเจ๊หนูบ่เนี่ยโอ้ยเจ๊หนูขายบักม่วง
เกลียดหนูเกลียดหนูเกลียดหนูขายบักม่วงเด้อ
สำหรับผู้ใดอยากมานะครับ
ไปออกอะไรเด้อ ไปออกอะไรได้ไปออกติ๊กต็อกเห็นไหม
ได้ครับ
เอาแม่ฝากลูก
ขอบคุณครับโอ้คือฝากเบิ้งนี่พุ่นเอาบักม่วงฟ้ารั่นฝากพุ่นนะ
จ้า บักม่วงอกบักม่วงเขียวเสวย
เออเขียวเสวยบอกว่าเป็นฟ้ารั่นเตี๋ยโอ้ย
อร่อย
สำหรับผู้ใดอยากมายังตลาดโพชัยกับมาได้ทุกมื้อเด้อพี่น้องเปิดตั้งแต่ จักโมงแม่
ไปปิ้งป่าตี 3พุ่นน่ะ
เปิดตั้งแต่ตี 3ฮอด10 โมงเลยนะครับเปิดซุมื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อที่จังหวัดหนองคายตลาดโพชัย
ตลาดโพชัย
ซ้ำนี่แหละจ้า
จ้า